What's up สวัสดีชมรมคนรักผึ้งทั้งหลายหวังว่าอัปเดตใน
สวัสดีครับ
Grow a Garden อาทิตย์นี้ จะทำให้พวกคุณนั้นมีความสุขสนุกสุดฟินกับการเล่นเกม ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลเหล่านั้นแล้วเราก็ยินดีด้วย
เพราะว่าตัวกูไม่
สาเหตุหลักๆคือ PTSD จากคลิปก่อนที่ผมเปิดซื้อแพ็คสุ่มดอกไม้ราคาแพง ไอเราก็อุตส่าห์เปิดได้ ดอกไม้สายรุ้ง แต่นั่นเป็นดอกไม้กา Yeah look at that look at this shit แทนที่ผมจะได้ดอกทานตะวันสายรุ้ง แต่ผมกลับได้ต้นนี้มาแทน และอย่างที่สองที่ผมหงุดหงิดเลยนะครับ คือเสียงฝนตก ASMR
ในชีวิตจริง
ผมต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดในคลิปนี้เสียงสิ่งแวดล้อมที่อยู่บริเวณโดยรอบของผมมันเข้าไมค์รวมถึงเสียงนี้ เสียงสิ่งแวดล้อมตอนฉันดื่มคาปูคาปูชิโนอาซาซิโน
Capu capu cappuccino assassino.
คอนเทนต์หลักของผมในวันนี้จะเป็นการบ่นแบบไกลๆได้หรือเปล่าวะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอออกตัวก่อนนะ ตอนที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตเวลาที่ผมกำลังจะบ่นดังต่อไปนี้ ผมมองว่าการ
Okay.
reshop นะครับของน้อง Queen Bee เนี่ยมันช้าไป คือมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมี honey ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ของพวกนี้ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลเลยนะ BX เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันมีราคาอยู่ที่ประมาณ18 honey หรือว่า 18 น้ำผึ้งส่วนแพ็คอันนี้ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 10 โอเคของแบบสมเหตุสมผลมากๆ แต่ว่าการ restock ก็ผมใช้เวลา 1 ชั่วโมง และไอ้1ชั่วโมงนั้นน่ะเผลอๆบางทีอ่ะมันแม่งไม่มี BX โผล่มาด้วย อารมณ์มันแบบเงินกูมีแต่ของไม่มีอ่ะแต่ก็ไม่รู้ดินะเวลาล่าสุดตอนที่ผมอัดตอนนี้นะครับเหมือนทางผู้สร้างเขาน่าจะรับเรื่องเอาไว้แล้ว และเขาบอกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเวลาในการ restock ใหม่ ถ้าเปลี่ยนก็ดีนะตัวผมจะได้ออนไลน์ในเกมนี้บ่อยขึ้นเฮ้ยแป๊บนึงอีกเรื่อง อันนี้เป็นพืชอันใหม่ที่ผมยังไม่ได้เอาให้คุณผู้ชมดูมันอ่านว่ายังไงวะ nectarine นี่ seed อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันใช้กี่น้ำผึ้งแต่ว่าผมนั้นได้ทำการซื้อมันเอาไว้ละมันเพิ่งที่จะแบบ restock เพียงแค่ครั้งเดียวเองเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าราคาแพงมากหรือเปล่า นี่เห็นไหม nectarine นะ oh no มันเป็นสีทองทั้งหมดละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมอาจจะต้องรอให้มันออกผลมาใหม่เพราะผมอยากจะรู้ว่าราคา base มันจริงๆเนี่ยมันราคาเท่าไหร่โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรูปร่างของต้นไม้ต้นนี้มาก มันเล็กแบบกระทัดรัดมาก อย่างนั้นลองเอาอันที่มันเป็นโกไปขายดูดีไหมคุณผู้ชม ราคาเท่าไหร่เหรอ แบบเป็นโก เฮ้ย1 ล้านแสดงว่าผลปกติก็ต้องแพงดิวะเรื่องราคาไว้ทีหลังอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำนะครับในคลิปนี้คือผมอยากจะเปิดสุ่มได้น้ำพลุน้ำผึ้งอาจจะฟังดูแปลกๆแต่ว่าอัตราการได้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% ใช่ป่าวะใช่มันคือ 5% จากการเปิดกล่อง B Crate ผมมีกล่องไม่รู้ทั้งหมดกี่กล่องนะครับแต่ว่าเราจะทำการเปิดให้หมด
Okay.
นี่ไม่ใช่No ของตกแต่ง please ได้โปรดเอ้ยได้รังผึ้งมาว่ะ Oh my god กูจะได้มีที่อยู่ของตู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 ดพี่มึง เปิดใหม่อีกทีนึง เดี๋ยวเริ่มละเริ่มไม่ใช่ละเฮ้ยมันจะหมดแล้วเอ้ย B podium โอเคโอเคโอเค เอาของ limit แม่เอ้ยได้เวลา delete ของที่ผมไม่ใช้แล้วมันมีอะไรบ้างวะที่ผมไม่ใช้เนี่ย Oh my god คุณผู้ชมผมไม่รู้ผมลบอะไรไปบ้าง No no คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมจะลบอะไรออกไปด้วยลบก้อนหินกากๆพวกนี้ที่เป็นแบบพิกเซลกากๆเอาไว้ไหมก้อนหินน้อยๆเอาออกไปโอ้ยพวกนี้มันสามารถหาซื้อใหม่ได้เอาละ let's go let's go no come on man ใช้เวลาเก็บสะสมนานมากเลยนะ มึงจะให้กูผิดหวังทุกเรื่องเลยเปล่าวะ เฮ้ยแก สารกบศักดิ์สิทธิ์ผมจะให้คุณกลับไปพิจารณาตัวเองใหม่ อัปเดตในครั้งนี้มันเป็นน้องผึ้งเว้ยเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนกลายเป็นสารน้องผึ้งแทนนะผมจะให้เขากลับไปพิจารณาตัวเองครับผมว่าท่านนั้นเป็นน้ำพุกบศักดิ์สิทธิ์ภาษาอะไรทำไมถึงแบบบันดาลแต่อะไรให้กูมาก็ไม่รู้นี่เปลี่ยนสารใหม่เป็นที่เรียบร้อยผมจะให้เขาไปพิจารณาตัวเองไม่สิไม่สินี่จะเป็นการลงโทษนะครับผมจะให้เขานั้นมายืนมองแล้วก็ให้พรกับผมแบบ right now ตรงนี้ถ้า5ฟองนี้ผมไม่ได้ของดีใช่คุณจะไม่ได้กลับไปอยู่ตรงนู้นอาจจะแบบฟังดูโหดร้ายแล้วก็เด็ดขาดกับเขานะครับแต่ว่ามันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้วสิ่งที่ผมบูชาไปเนี่ยแม่งไม่ได้อะไรตอบกลับมาเลยเปิดไข่ฟองแรก ดู Queen Bee นี่มันตัวกากสุดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ คุณมี <laughs> การลอง5รอบผมให้โอกาสคุณเพียงแค่5รอบเท่านั้น เราจะเปิดแบบ double คนนี้ลองกากนี่มัน oh my god ครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นการเปิดครั้งสุดท้าย โอกาสของคุณ ตก Oh no คุณผู้ชมผมเปิดได้ Queen Bee Oh my god ขอบคุณมากเลยครับศาลเจ้าพ่อกบแหมตะกี้ผมนึกว่าผมตาฝาดไปแหมขอบคุณมากๆเลยครับท่านกับ1กับ2กับ3 delete ทิ้งแม่งเลย ไม่ต้องตกใจครับคุณผู้ชม Queen Bee ตัวนี้ยังไม่ใช่ของผม ที่ผมใช้คำว่ายังเนี่ย เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเขาจะเมตตาผมแค่ไหน ผมแค่บอกเจ้าของเขาว่าขอยืมไปทำคลิปก่อน ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วอาจจะคืนให้ ผมเลยเพิ่มคำว่าอาจจะ เพราะถ้าพูดแบบ เอ้ย เดี๋ยวคืนให้เลย อันนั้นไม่ได้ อันนั้น win rate ในการเอาคืนคือ 100% ตัวแม่งอย่างใหญ่ คุณผู้ชม ตัวแบบ
บัมบัมมันน่ะ
ตัวน้องแค่อย่างใหญ่ <laughs> Oh my god หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าความสามารถของ Queen Bee คืออะไร Passive ทุกๆ 25 นาทีจะทำให้ผลไม้ใกล้ๆ ติดสถานะผสมเกสร และทุกๆ 30 นาทีจะมีหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของเราถูก refresh cooldown ถามว่าดีไหมมันก็ ผมไม่รู้อ่ะ คือมันครึ่งชั่วโมงอ่ะ ตัวเธอแม่งโคตรใหญ่ ดูดิ มันกูมีแบบผึ้งไททันอยู่ที่บ้าน เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ เทพเจ้าองค์ใหม่ Little Bee Queen ของเรา ผมจะทำการสร้างบ้านให้กับพวกเขา เอา honeycomb มาวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราสร้างบ้านให้กับพวกเขาเสร็จแล้ว เฮ้ย ไม่สิ ไม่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 นี่ควรจะเป็นที่อยู่ของมันจริงๆคุณผู้ชม oh my god โอเค เดี๋ยวผมควรที่จะเอารังผึ้งมาแปะเอาไว้ ตรงนี้ มัน นี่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 แป๊บนึงเอาไว้ตรงนี้ต่างหาก นี่เป็นไง โหรังผึ้งยักษ์ แต่บอกไว้ก่อนนะเว้ยสถานที่แห่งนี้ผมไม่ได้ให้เขานั้นมาอยู่ฟรีๆนะ เกิดอย่างน้อยที่สุดพวกแกจะต้องแบบสร้างน้ำผึ้งให้กับผม ตัวผมยังจำเป็นที่จะต้องกินต้องใช้นะครับ ไม่มีการอยู่ฟรีเพราะฉะนั้นถังน้ำผึ้งอยู่ตรงไหน เก็บไว้ตรงนี้แล้วกันเดินไกลหน่อย แต่ว่ามันไม่รกคุณผู้ชมนี่ เอาน้ำผึ้งมาวางไว้ แน่สวยงาม เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมไปเลยว่าผมจำเป็นที่จะต้องเอาของมาปั่นตรงนี้ เพื่อที่เรานั้นจะได้เก็บค่าสกุลเงินน้ำผึ้งไปในตัวด้วยแม้การเป็นเกษตรกรต้องทำหน้าที่หลายอย่างจริงๆของที่ขายไฟอันนี้สวยมากผมซื้อนะครับ
Okay.
Dark Stone Pillar โอเคซื้อ มาแล้วมาแล้ว Bee Swarm Event ไหนดูหน่อย คุณได้ขายไข่เพิ่มหรือเปล่า นี่ 18 จริง ๆ ด้วย แล้วก็ Flower Seed Pack ที่เหลือไม่มีแล้ว เดชะบุญนะครับ ผมมี BX ถึง 4 ฟอง เพราะว่าผมเก็บเอาไว้นะครับ คือใน 4 ฟองนี้มันมีอันที่กูเติมด้วย ผมทำการ skip grow โอเค คือกูคงไม่มารอ 4 ชั่วโมงหรอกนะ ผมพูดจริง บอกกันตามตรงเลยนะครับ แค่ skip เนี่ยก็ 200 Robux แล้วแม่งอย่างแพง มันแพงชิบหาย แล้วมัน spoil อะไรไหม ผมว่าผมได้ bee กากๆมาบอกว่า มันชักจะมากไปแล้วนะ 65%ที่จะได้ bee กากๆเฮ้ยผมอยากได้ bear bee ว่ะ <laughs> มันน่ารักมากเลย Petal Bee ก็อยากได้เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะคือผมต้องมาดูเปอร์เซ็นต์ก่อนไง เปิดที3ฟองเลยอะ เอาไม่ได้เต็ม Oh my gosh Oh my gosh
Oh my God!
มันต้องไม่ใช่สิ เอาแบบ โหดๆสักหนึ่งตัวก็ยังดี โอเค โอเค กูส่งตรงเลย ส่งตรงเลย ส่งตรงสู่เตาเผา คุณผู้ชม ใจจริงไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยนะเว้ย แต่คุณดูดิ คุณดู ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรกับเกมนี้นะครับ เกมนี้มันเหมือนพยายามที่แบบคอยแกล้งกูตลอดเวลาเว้ย ผมอาจจะทำตัวเป็นเหมือนเหยื่อนะ แต่มันเหมือนแบบกูเป็นเหยื่อจริงๆอ่ะ เป็นเหยื่อของเกมเนี่ย เป็นเหยื่อของความโชคดีของตัวเองอ่ะ สี คุณผู้ชมเห็นไหม Oh my god หวังว่าราคาของเนคเทอริน จะช่วยปลอบใจผมได้ อันนึงมันราคาเท่าไหร่ ถ้ามันแบบไม่ใช่สีทอง แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆนะก็เป็นไม้ประดับในบ้านเราก็ได้ เฮ้ย Honey Bee Apply Mutation คูณ 2 อะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านไม่ทันนะครับ เอาว่า ในที่สุดพวกแกก็เริ่มทำประโยชน์ให้กับสวนของฉันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่าพวกแกมาแอบเลีย Candy Blossom ของผม รู้ไหมว่าสิ่งนี้มีมูลค่ามากกว่าพวกแกทั้งตระกูลซะอีก ใช่จริงๆด้วยนะครับ เจ้าพวกนี้มาแอบผสมเกสรและแอบเลีย candy กูไปด้วย ถ้าราคามันตกกูจะโทษพวกมึงทุกตัว No one care เดี๋ยวผมจะมาแก้เคล็ดดีกว่านะ ผมมองว่ารูปปั้นน้องผึ้งนี้เขาหันไปผิดทางหรือเปล่า คือหันไปทางนี้ปุ๊บความเจริญโชคลาภอะไรกูไม่เหลือเลยเราอาจจะเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเล็กน้อย เราจะให้เขานั้นหันไปยังที่ที่ มันมีโชคลาภมากกว่านี้ คือหันออกไปข้างนอกนี่การหันออกไปข้างนอกหมายถึงวิสัยทัศน์อันก้าวไกลนะครับ พร้อมที่จะเปิดรับโชคใหม่ๆให้เข้ามา อีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองขายเลยไอ้อันเนี้ย Purple อะไรสักอย่าง ดาเลีย นี่เป็นดอกไม้ที่ผมยังไม่เคยขายนะครับ คือมันหายากลองมาจากดอกทานตะวันเว้ย ดอกทานตะวันหายากกว่าไหนดูดิ ถ้าเป็นสีทอง หา ตาผมฝาดไปหรือเปล่า ตากูฝาด <laughs> กูเอาที่จิ้มตามึงนะ ไม่อันนี้ยังไม่ใช่สีทอง โอเค อันเนี้ยมันถึงเป็นทอง ถ้าได้เป็นทองราคาจะเท่าไหร่ โอเค2 ล้านใจหายหมด ถามว่าราคามันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมพูดตรงๆนะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเลย ถ้าเทียบกับสิ่งที่ผม cooking เอาไว้ เพียงแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมเอาอะไรดี เราจะทำการหยิบแบบสุ่มๆแล้วกันนะครับ อันนี้คือเรายังมองไม่เห็นเลยนะ เอา อันนี้ มาดูต้น candy สุด OP กูดีกว่า บอกเลย ไอเนี่ยของจริง ของจริง 3,000 ล้าน โอ้โห แค่อันนี้อันเดียว ขายโชว์เป็นไงล่ะขายโชว์ ส่วนน้ำพุกบผมยังไม่ลืมเขานะครับ ผมจะให้เขากลับไปอยู่ในสถานะที่เขาเคยเป็น นี่เห็นตรงนี้ไหม แกจะต้องเป็นพนักงานต้อนรับ นี่ ปิดขวางทางเข้าบ้าน <laughs> เฮ้ย ดูดีนะทำเป็นเล่นไป ประมาณนี้ดีกว่า ผมว่าผมอัดมาเกินเวลาแล้วสำหรับรายการบ่น Grow a Garden ให้พวกคุณฟัง รายการที่จะโชว์ความน่าสมเพชของตัวกูกับเกมนี้ออกมาแบบ uncensor